เดี๋ยววันนี้จะมาบอกขั้นตอนการทำบ้านสวนยังไงโดยไม่ต้องใช้เงินก้อนนะครับสำหรับการทำงานของผมก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนหลายๆขั้นตอน อย่างเช่นเริ่มจากการขุดเสา แล้วก็การเทลีนการตั้งเสา แล้วก็การซื้อวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งถ้าเราเข้าใจการแบ่งขั้นตอนของการทำบ้าน มันก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้เงินก้อนนะครับประมาณว่ามีเงินเท่านี้ก็ทำอย่างนี้ไปก่อน แล้วพอมีเงินอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งคือแบ่งเงินเป็น step step ไปครับคือวิธีการแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเราไม่มีเงินก้อนใหญ่แล้วก็มีบ้านได้ แต่จะใช้เวลามากกว่านิดหน่อย อย่างวิธีการของผมผมจะทำบ้านไม้ก็จะไปหาซื้อบ้านไม้เก่าที่เขาอยากจะรื้ออยู่แล้ว
ผม อยาก
ส่วนมากคนต่างจังหวัดแถวบ้านผมจะทำเป็นบ้าน2ชั้น โดยข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ แต่พักหลังๆคนเริ่มไม่นิยมขึ้นไปอยู่บนชั้น2แบบนี้นะครับเขาถึงอยากรื้อให้เหลือเป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่งราคาไม้ก็จะอยู่ที่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ อย่างตัวบ้านของผมเองนั้น ผมได้ไปซื้อไม้เก่าเป็นจำนวน2หลัง เพราะคำว่าไม้เก่ามันใช้ไม่ได้ทั้งหมด มีปลวกกินบ้าง มีแตกมีหักบ้าง ในระหว่างการรื้อถอน แต่ส่วนตัวผมก็ว่าคุ้ม เพราะผมได้บ้าน2หลังนั้นมาเพียงในราคาไม่ถึง 40,000 บาทพอได้เสาและไม้มาแล้ว ผมก็เริ่มให้ญาติช่วยทำในส่วนของโครงสร้าง
มา
จนเห็นเป็นรูปเป็นร่างพร้อมที่จะขึ้นหลังคา ส่วนวัสดุในการทำหลังคานั้น ผมชอบกระเบื้องเป็นการส่วนตัว ซึ่งกระเบื้องหลังคาที่ผมเลือกใช้นั้น ผมได้ไปทำการหาซื้อในร้านวัสดุก่อสร้างในตัวจังหวัด ซึ่งกระเบื้องที่ผมเลือกใช้นั้นเป็นกระเบื้องตาเพชรจากการคำนวณคร่าวๆตัวหลังคาของผมมันจะใช้ 173 แผ่น แต่ผมจะซื้อมา 200 แผ่น เพื่อที่ว่าจะทำเป็นชายคาไปจากตัวบ้านเพื่อเป็นห้องน้ำพอได้วัสดุมุงหลังคามาแล้วผมก็ได้ทำการมุงหลังคา
ออก พวก
จากนั้นก็เป็นการใส่วงกบหน้าต่างประตู ซึ่งวงกบหน้าต่างประตูก็ไม่ได้ซื้อครับก็ได้จากบ้านไม้เก่าที่เรารื้อมาแล้ว ในส่วนของบันไดผมได้แรงบันดาลใจมาจากแอป Pinterest เวลาผมอยากได้ไอเดียผมก็จะเปิดดูในแอปนี้แหละครับ
ซึ่ง
ต้องบอกว่าทำออกมาแล้วเป็นที่พึงพอใจสุดๆบอกว่าบ้านหลังนี้ผมไม่ได้ทำต่อเนื่องนะครับ
ต้อง
มีเวลาว่างก็กลับมาทำทีนึง แต่ก็ค่อยๆทำไปจนเสร็จ บ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างราวๆ4 เดือน ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมเข้าอยู่แล้วครับ แต่จะยังเหลือในส่วนของห้องน้ำที่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำ บ้านของผมจะมีขนาด4 คูณ 12 เมตร โดยจะแบ่งเป็น3ห้อง ห้องละ4 คูณ 4 เมตร โดยห้องซ้ายเป็นห้องนอน ตรงกลางเป็นห้องโถง และห้องขวาก็เป็นห้องนอน หลายคนสงสัยใช่ไหมครับทำไมบ้านถึงไม่มีห้องครัว ก็ต้องบอกว่าห้องครัวมีนะครับ แต่จะแยกออกจากตัวบ้าน เพราะที่บ้านจะใช้เป็นเตาฟืนและเตาถ่าน โดยควันมันจะเยอะ จึงได้ทำแยกออกไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ซึ่ง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านสวน พอเข้าหน้าร้อนจะร้อนมาก ในอนาคตอาจจะติดแอร์ แต่พอเข้าหน้าฝนต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ซึ่งตัวผมจะได้กลับมาเดือนละครั้งถึง2ครั้ง ครั้งละ 3-4 วัน ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ฮิวใจสุดๆ ตอนนี้ก็ได้ทำส่วนของระเบียงเพิ่มขึ้นมา เพื่อเอาไว้ทำกิจกรรมกับลูก ซึ่งผมคิดว่าการเลี้ยงลูกในที่โล่งนั้นเป็นอะไรที่ดีมาก ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงจุดนี้ ใครมีคำถามอะไรก็เม้นถามไว้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
ผมจะไล่ตอบทีละเม้นและขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามทุกๆช่องทาง ขอบคุณมากครับ